ณ ห้วงเวลาหนึ่งที่ฟากฟ้าสว่างไสว แต่ภายในใจกลับโรยแรงด้วยเมฆหมอก นาวาชีวิตของเราลำน้อยกำลังล่องอยู่กลางมหรรณพแห่งสังสารวัฏที่ซึ่งคลื่นลมแห่งโชคชะตาซัดสาดเข้ามาเป็นนิรันดร์ เงามายาแห่งความเกิด ความเสื่อมสลาย และการพลัดพรากย่อมติดตามเราไปในทุกเส้นทาง ดุจเงาที่ไม่เคยจางหาย แต่เคยถามไหม ว่ารากที่ลึกที่สุดของความปวดร้าวนี้มาจากที่ใด มันมาจากภาระอันหนักอึ้งที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัว นั่นคือการกอดเก็บเงาของตัวเราและของเราไว้อย่างแนบแน่น ทว่าการรู้จักทุกข์มิใช่เพื่อให้เราจมดิ่งสู่ความมืดมน แต่คือการเรียนรู้ที่จะคลายมือออกจากเงาที่เรายึดถือไว้นั้นอย่างนุ่มนวล เพราะอิสรภาพที่แท้จริง ความสงบอันประณีตมิได้อยู่ปลายขอบฟ้า แต่อยู่กลางใจที่ปล่อยวางเป็น